ครับผมรายการที่ 3 นี้นะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับขุนแผนนะครับทรงไก่หลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็จะเป็นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเป็นพระกรุเนื้อชินนะครับที่องค์ใหญ่มากนะครับผมคู่นี้เปิดให้ในราคาเอา 400 บาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูให้ชมกันแต่ละองค์กันก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับองค์แรกจะเป็นขุนแผนทรงไก่หลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆคู่นี้ 400 บาทเท่านั้นนะครับผมได้ทั้ง 2 องค์นะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผม EP นี้ผมมาแบ่งปันนะครับให้นะครับพี่ๆ FC ทางช่องเป็นพิเศษเลยนะครับผมท่านใดดูแล้วสนใจองค์ไหนนะครับผมชอบใจองค์ไหนนะครับก็รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับทุกองค์นะครับสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับอันนี้เป็นขุนแผนทรงไก่หลวงพ่อกวยนะครับถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นพระกรุเนื้อชินนะครับน่าจะเป็นกรุเชียงแสนนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้นะครับ คล้ายๆนะครับผมนาคปลกนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมก็แบ่งปันให้พร้อมกันกับองค์ก่อนหน้านี้เลยนะครับพี่ๆ2รายการ 400 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับท่านใดถูกใจสนใจรายการไหนนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ